วันนี้คอนเทนต์คือราดแจ่วบนรถตู้เล็กซัส
เบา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 
พวกเขาสปอร์ต
ถุงยางชีพ
อยู่ใกล้ๆเลยอยู่ใกล้ๆเลย
ถุง ยางชีพ
กูไม่เกี่ยวอะไร
อะไร
ดูพี่แจ๊คด้วยเมื่อกี้ดูอีกรอบหัวร้อนอีกแล้ว
แต่นี่ยังนะ
มีนี่ด้วยพี่เบียร์นี่อะไรเนี่ย นี่อันนี้หนักเลย เอาไม่ใช่ว่าถุงยาง
สั่นได้
ปีที่แล้วคุณซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง
ใช่
ปีนี้ครับคุณก้อยครับสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับผม
กลัวมาก
สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ สวัสดีครับวัยรุ่นอะไรนะ
ไอ้เหี้ย
ตกใจไก่อยู่
อ๋อเหรอ
ไอ้เนี่ยทำนี้ก็เรียกไก่สวัสดีครับวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีครับวัยรุ่นคอนทราเคยดูยูทูบเบอร์ อะไรเงี้ย
วันนี้คุณนัดใครมา
วันนี้ก็คือจริงๆจะมาเซอร์ไพรส์ครับคุณก้อยครับคือมาถ่าย vlog เขาแต่ว่า
ผมรู้คอนเทนต์คุณแล้ว
แป๊บนึงนะหิวข้าวป่ะทีมงานหิวข้าวป่ะ
หิวดิเฮีย
อร่อยเบียร์เดี๋ยวมาเสิร์ฟคอหมูพวกกูหน่อยวะ
เบียร์ไหน
ไอ้เบียร์ประโยคไอ้ลูกน้อง
เบียร์ประโยคเหรอ
ทีมงานกูหิวอ่ะมาเสิร์ฟหน่อยดิพี่เบียร์สวัสดีครับพี่
ไอ้เดี๋ยวไอ้เบียร์ไอ้เบียร์
ไอเบียร์ก็ไม่มีพี่เบียร์ดีครับ
ไอ้เบียร์เมื่อกี้มึงพูดไอ้เบียร์
ไม่มีใครจะกล้าพูด
มึงพูดไอ้เบียร์กูได้ยิน
ไม่เคยเรียกฮัลโหลไอเบียร์ไม่มีครับไม่มีครับพี่เบียร์ครับไม่มี
ไอ้เบียร์มึงพูดไอ้เบียร์เลย
ไม่มีพี่เบียร์เจ๊แดงสามย่าน
นี่คืออะไร
คอหมูพี่เบียร์
คอหมูย่างครับคอหมูย่างครับคอหมูย่างครับ
อ๋อเหรอ
นี่โหรถสวย
ยังรวยไม่พอลูกพี่
ลูกพี่ทำหลายธุรกิจเหลือเกินน่ะ
ไม่ใช่อยากให้คนหลายๆคนได้กินของอร่อย
นี่
จบไหม
ชิมดิชิมดิ
จบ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 
โอ้ผมบอกรุ่นลูกพี่แล้ว
ลูกพี่ว่าไง
เดี๋ยวขอวันไหนขอรีวิวตึกใบหยก ตกใจ
โอ้ยเหี้ยอะไรอยู่
ไม่มีอะไรระแวงไก่
กูไม่ได้กลัวไก่กูกลัวหมา
ผมระแวงไก่อยู่ตอนนี้คือแถวนี้เขาเลี้ยงไก่พี่
เดี๋ยวนี้ ไม่ให้กูเตรียมตัวเลยใช่ไหมเนี่ยใส่ยับเลย
กลัวไก่อย่างนี้อย่างนี้เลยลูกพี่ผมครับโอ้น่ากินว่ะอันนี้คือยังไงสูตรยังไงพี่
นี่
สูตรเหมือนป้าแดงเป๊ะ
เหรอแต่ที่นี่จะพิเศษหน่อย
เจ๊แดงสามย่าน
คือ
หมูจะเย็นเจี๊ยบ
หมูเย็นจะ ก็
ไม่ใช่
เอามาตั้งแต่3 โมง
โอเคได้
พี่เบียร์กี่กล่องประมาณเท่าไหร่ครับชุดหนึ่ง
อันนี้ชุดหนึ่งประมาณ300ครับ
โอ้ยนิกกี้มีต้มตำจิ้มน้ำจิ้มต้นตำรับ
โอ้ โห อร่อยวะ
แจ๋วจัดจ้านใครไปสั่งกันได้เลยนะครับผมชื่อร้านนี่เจ๊แดงสามย่านนะครับ
อร่อยมาก
นี่หรือโทรศัพท์ไปก่อนเลยนะครับ 0626646992 นะครับหรือจะไปที่ Facebook หรือ Instagram ก็ได้เจ๊แดง _ สามย่านนะครับ
อร่อยมาก
JAEDANG _ แล้วก็ SAMYAN
ถ้าพูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดเดี๋ยวขึ้นให้
แต่อยากจะดูไอ้เนี่ย รถตู้เขาอะเล็กซัสนะ
ว่า รถตู้ลูกพี่
เล็กซัส
ไปดูรถตู้เขาไปดูรถตู้เขา
ดูนะครับรถตู้6.5 ล้านนะครับแต่ถ้าสุดจริงของรถตู้เนี่ยต้องนี้
แล้ว มันเจ๋งว่าตรงไหนวะ
โคดูเบาะ
เอาที่โกบอยอยากดูเลยนะไอ้กระจกที่มันกั้นแล้วมันทำเป็นเงาเป็นอะไรได้อะ
เบาะนี่เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนแบบ first class นะเครื่องบินนะ first class โอ้เสื้อสวยด้วยพี่ซื้อมากี่ตัว
ตอนนี้ซื้อมาตัวเดียวได้มาตัวเดียว
โอ้นาคาลูกพี่กระสุนนะ
ได้โควต้ามาตัวเดียว
นาคาลูกพี่กระสุนนะ RM
เคลียร์หน่อยนาฬิกาเท่าไหร่
เนี่ย 6-7 ล้านนะตัวเนี้ย
เดี๋ยวพ่อรู้
นางคาลูกพี่
เดี๋ยวพ่อดู
เสื้อด้วยน่ารักด้วยผมอวยลูกพี่ลูกพี่ให้เกงมาตัวนึง
วันนั้นเป็นไงบ้างเห็นแจ็คเอารถไปถุยน้ำลายใส่ครับ
หมดค่าแคร์ไปเท่าไหร่วะ 2,000 กว่าบาท
จริงปะเนี่ย
จริง
พี่แจ็คพ่นน้ำอะไรใส่เหรอ
โอ้โหแม่ง เชี่ยมากเลย
ไม่ไอ้น้ำมันไม่เท่าไหร่เช็ดได้แต่น้ำลายแจ็คก็เดินเป็นคราบเลย
วันนี้คอนเทนต์คือราดแจ่วบนรถตู้เล็กซัส
เบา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 เดี๋ยว
ราดแจ่วแล้วก็
นี่มึงคิดสดๆเลยเนี่ย
ดูคนล้าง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 
เอาหมู
ไอ้สัตว์คนร้ายชักปืนแล้วอ่ะ
แต่ดังเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาหมูจิ้มกินที่เบาะ
เอางั้นเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ
จิ้มกินที่เบาะดูโกดูดิโอ้โหขอดูเลยพี่
นั่งเลยครับนั่งเลยครับ
นี่
โอ้โห
พี่เบียร์นั่งพี่เบียร์เชิญ
เอาโกโบให้โกโบให้
โกบอยโกบอยดูดิ มีตรงนี้ด้วยอ่ะโอ้โห
ผมอยากจะรู้ ไอ้กระจกมันจะปิดยังไงพี่เบียร์กดดิ
นี่ครับ
ปึ๊บขอแบบใสๆ
ไหนโกบอยลองโกลองไปนั่งข้างหน้าดิ
เดี๋ยวนะ อ้าว
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมด่าโกได้ยินไหม
ครับ ครับนายครับ
โกบอย
ได้ยินได้ยินมึงอย่ามาได้กูได้ยิน
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
คนปกติเขาไม่ได้พูดเสียงดังเท่านี้ไง
ไอ้บอย
เออมึงเรียกกูไอ้ละ
ได้ยินเหรอ ได้ยินครับเฮ้ยไอ้หนูอย่ายุ่งเลยผู้บริหารเขาคุยกันอย่าแอบดูไอ้หนู
เฮ้ย
ปิดไปเคยไหมเคยมาประชุมลับไหม
เคย
ประชุมนานไหมครับกี่ชั่วโมงครับประชุม
ชั่วโมงอะไรเงี้ยหรือแบบเมียไม่รู้อะไรเงี้ยเดี๋ยวคนรถไปบอกคนอื่นไง
เสียค่าประชุมแพงไหม เสียค่าประชุมแพงไหม 50,000 60,000
ไม่ เอาเรื่องกูเนี่ย
แต่พวกหุ้นส่วนนะต้องไลน์มา
ต้องไลน์มาต้องไลน์มา
ต้องไลน์มาส่ง
ต้องไลน์มา
ขอบคุณครับพี่เท่มากครับพี่เบียร์ครับ
ขอบคุณครับผมครับ
พี่เบียร์ตรงนี้ตัวท็อปเลยใช่ป่ะท็อปเลยป่ะ
เท่มาก
ท็อปเลยครับท็อปเลยครับ
โอ้ย
สวยนะทำไมจะเป็นคนชอบเล่นอะไรท็อปป่ะ
ทำแต่พี่มีทั้งไอ้เวลไฟก็มี
เมียใช้
แล้วก็จะไปเอาถ้าพี่ใช้เองนี่คือเล็กซัส
อันนี้ ใช่วันนั้นเพิ่งโดนเมียด่า
ไอ้นี่ ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
บอกซื้อรถคันนี้มี2เก้าอี้
เอ
วันก่อนไปกับลูกสาวลูกสาวนั่งตรงนี้
อเห็นแล้วใน
ไว้ใจแล้ว
story อ่ะเท่มากเลยอ่ะ
จริงๆ
เฉพาะเบาะนี่ก็ว่าเป็นล้านแล้วว่าสองคู่นี้นะ
คือปกติเป็นคนใช้รถตู้
โหหล่อ ครับ
มันธรรมดาบ่อยมาก
สบายไหม
สบายมาก
เอ็นไอ้น้อง
โอ้โหโกดูดิ
โอ้ยังสบายอ่ะ
โอ้โหแล้วเมื่อไหร่พี่เบื่อครับคันนี้พี่เบียร์ เมื่อไหร่พี่เบื่อครับ
<laughs> มึง
เดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็เบื่อจริงๆรถตู้ไม่ค่อยเบื่อหรอก
เฮ้ย
3 ล้านขายน้อง
รถตู้ไม่ค่อยเบื่อ3 ล้านเลยเหรอวะ
สงสารน้องผม
เออถูกไป
ลำบากไง
ถูกไป
จริงๆอย่าลืมไปสั่ง3ย่านคอหมู
นี่ <laughs>
หรือไปเที่ยวกันเลยตึกใบหยกตึกใบหยกมีโปรนะ
ไปนะ
ปกตินะบุฟเฟ่เนี่ยอย่างเดียวก็900แล้วนะ
ใช่
800-900แต่ตอนนี้นะพักด้วย
เออ
กินบุฟเฟ่ด้วย
เออ
1,000 เดียว
โอ้ย
999โอ้โหถูกมาก
เมื่อไหร่เราไปรีวิว
โอ้นี่จำได้มากกับพี่อีกเนี่ย
จำได้แม่นเลยแล้ว
เมื่อไหร่เราไปรีวิว
ผมขอนี่ปิดตึกใบหยกแล้วก็รีวิวได้ไหม
ได้
ไปติด
ได้
เหมาตึกใบหยก
มาปิดเลยปิดเลยได้เลย
โอ้บอย
แต่แกนี่เจ้าพ่อแฟชั่นนะคุณนี่ที่ได้จากแฟชั่นมาชักได้จากแกปะ
มาเลยมาเลย
ไม่ผมเล็งไว้แล้วมีหลายอย่างที่ผมจะ
เป็นเองไหม
ขอลูกพี่
อ่ะในใจเลยพี่เบียร์ผมบอกเลยพี่เบียร์พินาศแน่ไอ้แจ็คมาแล้วคอลเลกชัน
เองไหมยาก
แล้วไอ้แจ็คชอบด้วย
โดเรมอนมันชอบด้วย
เออ
ระวังให้ดี
ล่าสุดเขาเอาสูตรไปใช่ปะ
ฮะ
เดี๋ยวมันมาจับถอดเสื้อไอ้แจ็ค
ล่าสุดเขาเอาสูตรไปเนี่ย
อ๋อมันเอาสูตรผมไปล่าสุดมัน
เอามาคืนนะ
มันทักมาแล้วมันทักมาแล้วบอก
เนี่ยเหรอ
เออมันบอกพี่เบียร์มีเสื้ออะไรใส่ออกรายการบ้างหมด
เหี้ยเหี้ยจริงนะ
ข้างหลัง
มันได้หมดไอ้แจ็คของพี่มดดำก็ได้ของพี่ก็ได้
เออเหรอ เอาแล้วขอทุกคนเลยเหรอ
โอ้รถแม่ง
มันได้หมดได้หมด
เอาไงดีกว่าถ้าระหว่างนาฬิกา3 ล้านกับรถ3 ล้านเอาไหน
หน้ากา
จริงเหรอ
โหดกว่าแพงกว่ารถ
จริงเหรอ
แพงกว่ารถ
นาฬิกาตัวนี้นะ
ไอ้นี่คือ
แพงกว่าเล็กซัสเหรอ
แพงกว่านี่คือตัวโหดเลยเกือบ10 ล้านนะลูกพี่จริงๆเอาไม่งั้นผมจะเรียกลูกพี่อ่ะ ถูกปะล่ะไม่รวยผมเรียกลูกพี่ไม่มี
ไม่ใช่
โอ้นี่ลูกไอ้บอยลูกน้องผม
ลูกอะไรลูกอะไร
ลูกไข่ ลูกจ๊อกผมนี่ไม่พี่เบียร์วันนี้คือผมมันจะมาเซอร์ไพรส์น้องก้อย
อ๋อ
ผมจริงๆผมซื้อดอกไม้มา
อ๋อ
เซอร์ไพรส์เขาอะไร
คุณก้อยคุณก้อย
น้องก้อย
คุณนิกกี้เรียก
น้องก้อยมาไหว้พี่ชายผมกันแล้ว
แต่สองคนนั้นพี่เบียร์จะจีบใครได้ไหม
ก็ไม่เขารักแฟนจะตายเขารักเจ๊
เขาไม่มีแฟน
เขารักเจ๊พอเจ๊จับได้ทีนึงก็ซื้อกระเป๋าทีนึง
ลำบากใช่ไหม
เจ๊จับได้ทีนึงซื้อของเสื้อพี่เบียร์ขอเสื้อโดเรมอน
ขอเสื้อโดเรมอนได้ไหมคะ
เฮ้ย หน่อย
ที่ดีเหมือนนัตตี้ค่ะ พี่เบียร์ทำช่องยูทูบอยู่ไว้ก็มา
ขึ้นมานั่งไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
รถผมยืมมาถ่ายเบียร์ยืมมาถ่าย เบียร์ยืมมาถ่ายรายการ
สนิทแล้ว
อ๋อนี่ไอเบียร์
ดีแล้วเบียร์
คุณคิดยังไงกับผู้ชายคนนี้คะ
ผมได้กางเกงมาแล้วผมได้กางเกงมาแล้วผมรอเสื้อ นี่หนูกินนี่เลย
กินครับ
คอหมู
ขอบคุณค่ะ
เปิดซะเลยนะคะ
เปิดซะเลย อุ้ยเจ๊แดง
รู้จักเหรอ
หนูก็ชอบกินเจ๊แดง
ทำไมรู้จักอ่ะ
หนูเรียนจุฬาค่ะ
กินเลยกินเลย
คือเจ้านี้คือดังมากใน
เอาเหรอ
คณะเรา
พี่เบียร์แต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ขายออนไลน์เขาเพิ่งมาขายเพราะว่าพี่มาขอเขาให้ขายอ่ะ
อร่อยมาก
อ๋อเหรอ
นิกกี้นิกกี้ นี่นี่
ได้ครับพี่
เก็บไปมาด้วย
ไอ้
มา
ไม่รถ
ก้อยนี่เรา
เดี๋ยว
ไม่ใช่พวก
ใส่ของ
ไม่ใช่
เดี๋ยว อย่าปิดดิ
ไม่พวกรถสปอร์ตพวกรถสปอร์ตมันอันตรายอะไรเงี้ยเพราะว่าสมัยก่อนน้ำท่วม ยางชีพถุงยางชีพอ้าวน้ำท่วม
อยู่ใกล้เลยอยู่ใกล้เลย
ถุงยางชีพ
ไม่เกี่ยว
อะไรเนี่ยถุงยาง
น้ำท่วมทุ่ง
ผักบุ้งไฟแดง
ดีนะดีนะ
ยังไงเป็นไง
น้ำมา
ขึ้นของคุณของดี
พี่แจ๊คด้วยอะไรเงี้ยผู้หญิงรอบหัวร้อนอีกแล้ว
คอนเทนต์พี่เบียร์ช่วยคิด ซื้อมาใส่
พี่ไม่เกี่ยวพี่ถามเฉยว่ามันคืออะไรครับ
เรามาไว้เล่นตรงนี้
ฮะ
เราไปเอาไว้ตรงนี้
แจ็คมาแล้วครับแจ็คมาแล้ว
เดี๋ยวค้นก่อนเผื่อมี
มาด้วยแจ็ค
มาแล้ว
อะไรนี่
เจอหน้ารถ
โอบอยแกล้งกูเอา
ไม่ใช่โกบอยหรอกมันก็มีบ้างแหละ
ถ้าผมแกล้งอ่ะมันจะต้องทิ้งของข้างนอก
แต่ยังไม่ได้เปิดจะไม่ใช้
ทิ้งในรถ
แต่ข้อดีคือยังไม่ได้ใช้สักอันนึง
อ๋อข้อดี
ยังไม่ได้เปิดถ้านั้นใช้แล้วอันตรายแต่นี่ยัง
มีนี่ด้วยพี่เบียร์นี่อะไรเนี่ยนี่อันนี้หนักเลย เอาไม่นึกว่าถุงยาง
สั่นได้
ฮะนี่แกะดิก่อนดูอันนี้ก่อน
ไม่ใช่เดี๋ยวกูไปเปิดรายการช่องก้อยก่อน
เดี๋ยวก่อนเคลียร์นี้ก่อน
นี่แฮปปี้แฮปที่นี่ปี้ที่บ้าน
ดูดิ
นี่องค์ลงแล้ว
องค์ลงแล้วองค์ลงแล้ว เดี๋ยวผมไปเปิดรายการช่องเขา
เอาเหรอ
ก่อนนะช่องเขา
โอเค
ได้บอยไม่เอาแล้วนะไม่เล่นแล้วนะอย่างงี้
โอเค คุยก่อน
ถุงยางขอนะ
พี่
เอาไงดีเพราะเดี๋ยวเขาจะขึ้นเรือกันแล้วเราควรให้ดอกไม้ก่อนหรือว่าให้หลัง
ก่อนหลังมันจะมืด
หลังมันจะมืด
ใช่ใช่
เรียกเลยพี่จี้เรียกเลยพี่
เฮ้ย
แล้ววันนี้คุณก้อยเขา
ผมไม่รู้คือจริงๆอะผมจะแต่ว่าเมื่อกี้ก็คือแกล้งกันแล้วก็อยาก เซอร์ไพรส์เล็กๆก่อนขึ้นเรืออะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวจะเอาดอกไม้ให้ คุณก้อยก่อนนะครับวาเลนไทน์เพราะเดี๋ยวมืดคุณก้อยครับ
ถือไวเลสด้วยถือไวเลสด้วยทำงานหน่อย
วันนี้ครับมาถ่ายช่องคุณก้อยนะครับ
ครับ
วันวาเลนไทน์คุณ on วันวาเลนไทน์ปะ
on วาเลนไทน์
ใช่ไหมล่ะ
ต้อง on วันเดียวกัน
ปีที่แล้วคุณซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง
ใช่
ปีนี้ครับคุณก้อยครับสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับผม สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ
ไม่ซื้อมาเหรอ มาพี่นิกกี้ซื้อเรามาไม่มีใคร
ไม่เป็นไรไม่ต้องรู้เรารู้แค่สองคน
เรารู้แค่สองคน
เรารู้แค่สองคนพอ
เป็นไงวะ
เมื่อกี้ผมเลิกงานเสร็จผมไปไอ้นั่นน่ะสะพานไอ้นั่นน่ะ
ของตลาด
ปากคลองตลาดอะ
เขาไปซื้อเขาไปเลือกเองเลย
นั่งตุ๊กไปกับทีมงาน ไม่ได้พักเลยคุณคิดดูแล้วกัน ผมคิดดูแล้วกัน
ทำไมตาเยอะเลย
ฮะ
ทำไมตาเยอะ
ก็กูโกหกนะเขาบอยซื้อให้ ไม่ใช่แต่ตอนแรกผมจะไปซื้อจริง
ผมบอกให้มันพัก
แต่ว่าเลิกงานปุ๊บผมกลับไปไอ้เช็ดขนหมา
ครับผม
เช็ดขนหมาขนหมาไปถ่ายกับพลอยมนมาไง แล้วขนหมา Happy วาเลนไทน์นะครับ
Happy Valentine
แล้วก็เดี๋ยววันวาเลนไทน์เดี๋ยวค่อยมีอีกทีนึงเพราะว่าไอ้นี่ถ่ายคอนเทนต์ใกล้คุณก่อน ถ้ากับวาเลนไทน์ของเรามีปีละ2 รอบ นี่วันถ่ายรอบหนึ่งวันจริงรอบหนึ่ง
จุ๊บหัวจุ๊บหัว พอแล้วพอแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เอาแล้วเดี๋ยวเก็บดอกไม้ด้วยไป ไปขึ้นเรือขึ้นเรือ
ไปขึ้นเรือเร็ว
ไม่ต้องพูดให้เขิน ปิดไว้ปิดไม่
เรียกมาเอาเรียก
กูได้ดอกไม้ด้วย
ไปเดี๋ยวไปขึ้นเรือของ คุณ
อย่ามาติดไมค์กันนะคะโอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันนะคะไปค่ะ
ไปครับพี่แจ็คไป
ได้เพื่อน